เอเปกคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ในไทย และไม่ใช่แค่เอเชีย เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เราทุกคนต้องร่วมแรง เพื่อปลุกเมืองไทยให้เข้มแข็งจากพิษโควิด-19 และมันเป็นโอกาสที่จะมีต่างชาติมาลงทุน เข้ามาช่วยกันเกื้อหนุนทั้งเรื่องการเงินและการคลัง เข้ามาสร้างการท่องเที่ยวให้บ้านเมืองเรากลับมาปัง สร้างความร่วมมือกันในแต่ละด้านอีกมากมาย มาสร้างโอกาสส่งออกให้กับสินค้าทางการเกษตร เพื่อพัฒนาประเทศส่งเสริมในเรื่องสิ่งแวดล้อม มาพวกเรามาเถอะพี่น้อง คนไทยวันนี้จะต้องพร้อม เราพี่น้องกันต้องสามัคคีร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี
สายัณห์ตะวันร้อนจี๋ ป้าระพีเจอฝรั่งถามทาง ถึงพูดไม่ได้ป้าก็ยิ้มบางๆ ถึงพูดไม่ได้ป้าก็ยิ้มบางๆ ฝรั่งถามทางป้าใช้แอปคุยแทน
Go straight and turn right. You will find a train station. Take the blue line to the next station.
ใช้แอปพูดคุยกันสบาย